ผิดนัดชำระหนี้เกินกว่า 50% นะ เขาจะถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับที่สูงที่สุด สีแดงที่สุดคือคะแนนเต็ม 10 ถ้าหากว่าเขาไปถึงตรงนั้นแล้วหมายความว่ามีโอกาสเกินครึ่งหนึ่งที่เขาจะผิดนัดชำระหนี้และตอนนี้ก็มีประเทศที่เข้าข่ายไปแล้วจากการจัดอันดับนะคะ 9 ประเทศด้วยกันที่ได้คะแนนเต็ม 10 ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา กานา เลบานอน ปากีสถาน รัสเซีย ศรีลังกา ตูนิเซีย ยูเครน และเวเนซุเอลา ขณะที่ทางด้านของอียิปต์ตามมาด้วยที่คะแนน 8 ค่ะ ปัจจุบันมีประเทศที่ติดอันดับเหล่านี้เนี่ยนะคะ และเขาผิดนัดชำระหนี้จริง ๆ ไปแล้ว 4 ประเทศด้วยกัน 4 ประเทศที่ว่ามีเลบานอน รัสเซีย ศรีลังกา และเวเนซุเอลาค่ะสำหรับ CFR Sovereign Risk Index เขาจะประกอบไปด้วยตัวชี้วัด 8 เรื่องนะคะ 1 คือดุลบัญชีเดินสะพัดเทียบเท่าสัดส่วน GDP 2 หนี้กู้ยืมต่างประเทศเทียบเท่า GDP 3 อัตราส่วนความเพียงพอของทุนสำรองระหว่างประเทศ 4 หนี้ภาครัฐต่อ GDP 5 ดุลการคลังนะคะต่อ GDP 6 หนี้สกุลเงินต่างประเทศเทียบต่อ GDP 7 ดัชนีความไร้เสถียรภาพทางการเมืองและสุด 8 ค่ะ 10 ตัวสุดท้าย 8 นะคะ สัญญาสวอปการผิดชำระหนี้นะคะปัญหาหนี้ของตลาดเกิดใหม่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่สะสมมานานค่ะจนกระทั่งคณะกรรมการเสถียรภาพด้านการเงิน หรือ FSB เนี่ยตัวนี้เขาเป็นหน่วยงานระหว่างประเทศที่ดูแลระบบการเงินโลก เขาบอกว่าถ้าไปนับถึงปี 62 สิ้นปีนี่